วอลเปเปอร์ สาม ดี เขาบอกว่ามีกาวด้านหลัง แปะเองได้เลยนะคะ อันนี้อย่างนี้ แปะเองได้เลย อันนี้เรายังไม่แปะเราเก็บก่อน แพ็กเกจมาเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ขนาด เจ็ดสิบ เซนคูณ เจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตร ตอนแรกพับมาครึ่งเดียวเราก็ตกใจว่าเอ้ยขนาดมันไม่ใช่อะไรอย่างนี้ แต่สรุปแล้วคือ มันใช่ เพราะว่ามันพับมาครึ่งหนึ่ง อันนี้เราสั่งไปสองสี เราสั่งสีครีมกับสีขาวไป นะคะ เดี๋ยวเรายังไม่ได้แกะแกะยังไม่ทันจะได้หมดเลย เดี๋ยวมาดูว่า อะไรที่เหลือมันหน้าตาเป็นยังไง ก็คงจะน่า
ตามเหมือนกันแต่อยากจะเห็นสีขาว ยังไม่ได้เห็นสีขาวเลย ก็แพ็คมาก็อย่างนี้เลยค่ะ เป็น bubble มา ไม่ได้แพ็คอะไรมากมาย แต่เราสั่งสีขาวมานิดเดียวเรากะว่าจะเอามาตัดสีครีมเฉยๆ ที่จริงในตัวอย่างที่เขาให้ดูอะค่ะ ก็สามารถจะตัดตัดตัวแผ่นเนี่ยเป็นช่องได้นะคะ แล้วก็ค่อยๆแซมสีขาวหรือว่าสีอื่นไป ตอนแรกว่าจะสั่งสีครีมกับสีส้ม ปรากฏว่าสีส้มมันหมดนะคะ ก็เลยได้สีขาวมา เพราะว่าส่วนตัวแล้วชอบออกส้มๆนะคะ สีส้มแมนดารินจะเป็นอะไรที่ชอบ
มาก อันนี้สีขาวเจอแล้ว เราสั่งมาแค่สี่แผ่น เพราะว่าเราจะมาติดตรงกลางแก้เขินเฉยๆ นี่ คือสีขาว เขาบอกว่า อ่า ความหนาคือห้ามิล เราคิดว่าเขาหมายถึงความหนาที่สุดของตัวลายด้านบนเนี่ยคือห้ามิล ถามว่าทำไมไม่ทาสี เพราะว่าเราลอกผนังไว้แบบนี้หมดแล้ว เรา ลอกด้วย อ่า ความยากลำบาก นั่นก็คือ เราใช้ เราใช้อันนี้ลอกเกียง เกียงปาดลอกนะคะ ค่อยๆกระแทกออก ไอ้ที่เห็นขาวๆนั่นคือเอาไม่ออกแล้ว แล้วก็ไม่อยากจะเสียเงินซื้อ อ่า น้ำยา น้ำยาสำหรับทาค่ะ แล้วให้สีมันพองออกมาแล้วลอกนะคะ คิดว่าคงไม่มีความจำเป็นหรอก เพราะว่าขนาดเรากระแทกยังไม่ออกเลย ติดวอลเปเปอร์ไปก็คงจะไม่เป็นไร อ่า ทำไมถึงติดวอลเปเปอร์แทนการทาสี ที่จริงทาสีเนี่ย มันถามว่ามันเสียเงินแล้วมันคุ้มค่ากว่าไหม มันก็คุ้มค่ากว่าแหละ เพราะว่ามันอยู่ได้เป็นสิบปี ยี่สิบปีเลยนะ แต่วอลเปเปอร์เนี่ย เขาเคลมว่าอย่างดีก็อยู่ได้แค่สิบปีนะคะ อ่า รักษาดีๆหน่อย อาจ อาจจะแบบแตะๆสิบห้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอถึงเวลามันก็จะลอกของมัน เพราะว่ากาวมันก็หมด อ่า หมดอายุนะคะ ส่วนอันนี้ติดสวยงาม สาม ดี แล้วก็เฟี้ยวๆไปอยากติดเฉยๆไม่มีมันไม่มีอะไร นะคะ อันนี้หมดไปทั้งหมดสอง อ่า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท รวมส่งด้วยนะ ประมาณนั้น มีทั้งหมด ไม่ ไม่ถึงสี่สิบแผ่น สามสิบสองแผ่นได้มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ต้องไปดูในบิน อ่า ความกว้างยาวเขาก็คำนวณให้เสร็จนะ ทางร้านก็น่ารักเหมือนกัน ก็คือคำนวณว่า เอ้ย หนึ่งตารางเมตรเนี่ย คุณต้องใช้กี่แผ่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็เลยพอจะคำนวณได้ถ้าเรารู้ขนาดผนังของเรา อันนี้ยังไม่ได้คิดลายเลย คิดแค่ว่าเอาสีขาวมาแต่ง กะว่าจะติดแค่ตรงกลางเฉยๆ แต่ก็ดูก่อน ดูก่อน อันนี้เขาบอกว่าความสะดวกของมันก็คือเราสามารถใช้กรรไกรตัดแต่งลายได้เลย แล้วก็ยังไม่ มันเพิ่งเป็นของใหม่นะเนี่ยค่ะ ตัดได้เลย สะดวกมาก เนี่ย ตัดแต่งได้เลย ใช้กรรไกรได้เลย คัตเตอร์ได้เลย ถ้าใครไม่ถนัดคัตเตอร์ก็ใช้กรรไกรนะคะ ตัดได้เลยแบบนี้ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ อันนี้สำหรับคนที่ไม่เคยติดติดวอลเปเปอร์แบบที่มันมีกาวแบบนี้ค่ะ อันนี้แนนก็ครั้งแรกเหมือนกัน แต่คือแนนโชคดีหน่อยว่า อ่า แนนมีประสบการณ์เรื่องการติดสติกเกอร์มาก่อนนะคะ อ่า เวลาติดสติกเกอร์เราจะไม่ลอก อัน อันนี้เป็น เป็นตัวที่แนนตัดออกมาจากตัว อ่า วอลเปเปอร์เมื่อกี้นะคะ ปกติแล้วอ่ะ คนส่วนใหญ่ก็คือ ลอกหมดเลย ลอกไปเลย อยากจะลอกเท่าไหร่แล้วก็ค่อยมาจับติด อันนี้มันก็แล้วแล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนนะนะคะ แต่ของแนนเนี่ย แนนถนัดแบบนี้มากกว่า คือค่อยๆลอกทีละส่วน อย่างเงี้ยค่ะ แล้วทำให้ส่วนหนึ่งติดให้แน่นก่อน แล้วก็ค่อยๆลอก ลอก ลอก แล้วค่อยๆติด ค่อยๆติด แบบนี้แนนว่าอย่างนี้โอเคกว่า แต่เดี๋ยว มันน่า แนนคิดว่ามันน่าจะใช้หลักการเดียวกับสติกเกอร์นะ เพราะว่ามันเป็นกาว กาวมันก็เหนียวอยู่นะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ได้นานเท่าไหร่ เพราะบ้าน บ้านนี้เมืองนี้ร้อนเหลือเกินนะคะ มา เดี๋ยวเรามาเริ่มติดกันเลยดีกว่า อันนี้เสร็จแล้วหนึ่งแผ่น เบี้ยวน้อยหนึ่ง <laughs> แต่ไม่เป็นไร คิดว่าอันนี้นะว่าจะเอาอะไรมาแต่งหน่อย อันนี้นะคะ มันก็เก๋นะ มันก็สวยอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยว อันนี้ อันนี้ติดท่ออะไรนะ ท่อสายไฟ เดี๋ยวต้องลงไปตัดคำนวณก่อนว่าจะใช้อะไร แต่บางที่อะค่ะ เมื่อกี้นี้ประสบปัญหาตรงที่ว่ากาวเหนียวมาก กว่าจะลอกได้ แต่ก็ถือว่าเราคิดถูกที่ลอกทีละครึ่งนะ อืม เอ่อ อันนี้เราก็พยายามติดให้มันตรง แต่ทำไมมันไม่ตรงก็ไม่รู้ เพราะเราด้วยความที่ว่าเราเอา อะไรนะ เพดานเป็นหลักหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ แทนที่จะเอาข้างๆเป็นหลัก อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่อันนี้ไม่เป็นไร เพราะว่าแนนคิดไว้แล้วแหละว่าแนนคำนวณเผื่อไว้แล้วนะคะ ก็คืออาจจะเอาตัวที่เหลือจากที่ทำเสร็จมาแต่ง อันนี้ไม่ใช่ปัญหานะคะ แล้วก็ มันก็สวยนะ <laughs> โอเค นะคะ ด้านล่างเหลืออีกหน่อยนึงเห็นไหมคะ มันสะดวกตรงนี้สะดวกคือเรา เอาไปทาบได้เลยว่าเหลือเท่าไหร่ อย่างนี้เลยค่ะ เอาไปทาบได้เลยว่าเหลือเท่าไหร่ นี่ อย่างนี้ แล้วตัดตามได้เลย อันนี้คืออันที่แนนตัดแล้ว พร้อมติด ติดได้ นี่เสร็จแล้ว เป็นไงใช้เวลาครึ่งวัน ก็ดีนะ <laughs> ก็ดีนะก็ดูสวยถ่ายรูปออกมาดูดีเลยอะ ใช่ไหมก็ตัวจริงก็ก็ดูดีเหมือนกันแล้วมันก็ง่ายด้วยเพราะว่าเราตัดต่ออะไรก็ได้ตามไอ้นี่เลยเห็นไหมสีขาวแล้วก็จะเล่นตัดต่อตรงแบบให้มันเป็นลาย มันก็ไม่ยากนะแต่บางที่เขาก็ตัดทีละบล็อกแล้วก็เอาขึ้นปูแต่อันนี้เราปูเป็นแผ่นเพราะเราขี้เกียจอันนี้ก็ประมาณวันหนึ่งก็เสร็จพอดี อ่าบ้านไหนสนใจก็เรียกใช้ได้นะคะ ค่าตัวไม่แพงค่าแรงเป็นชาบูนะคะ สวย สวยมาก แล้วก็ข้อดีของของวอลเปเปอร์อย่างนึงก็คือว่าช่วยซับซับเสียง แล้วก็กันร้อนได้ด้วยเป็นฉนวนสำหรับบ้านที่ฝั่งไหนโดนแดดจัดๆเนาะ แต่อันนี้บ้านเราเป็นทาวน์เฮาส์เราก็เอาสวยงามแล้วก็กันเสียงเฉยๆ ก็เนี่ยค่ะผู้หญิงก็ทำได้นั่งทำไปเลยนะคะแต่สูงๆนั่นให้คน <laughs> ตัวสูงกว่าเราขึ้นไปทำเถอะ ค่อนข้างจะลำบากนิดนึง เสร็จแล้ว